สบายดีทุกทุกทานมือนี้เราจะมาเว้าเกี่ยวกับวันหบที่พลเด่นอยู่ในลาวเฮาเพื่อคำนับหับตอนบรรสร้างตั้งกองทัพประสาสนลาวครหอบเจดสิบจีปีนั่นก็คือวันหบจังทาป้องกันตัวเมืองทาแชกจะเป็นอะไรนั้นขอเสิร์ับสมหับพังไปพร้อมๆกันเลยภายหลังฟาสซิสเยอรมัน อิตาลีหย่บุุนได้ประลาไสสงคารามโลกครั้งที่สองยอมจำนวน่อกองทัพแดงโซเวียตและกำลังสัมพันธมิตรคณะพักแค้นลาวไ้ปุกระดมปวงสวนลาวทางซา์ลุกฮือขึ้นยึดอำนาจในเดือนสิงหาปี1945ได้บพอเท่าไดอังกฤษอเมริกาและพลังได้กลับคืนมาฮุกฮานลาวเป็นครั้งที่สอง เมืองทาแค่แข่งขมวนเป็นเมืองหนึ่งของการปฏิวัติลาวที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญพวกลาเมืองขึ้นพลังบางยึดเอาเมืองแห่งนี้เริ่มแต่เวลาหกโมงเช้าของวันที่เอด็มีนาะปีหนึ่งันเกี่สิบศัตรูได้เปิดวันหุกขนาดใหญ่เข้าสู่ตัวเมืองทาแค่พวกมันใส้ยนแอลสิบเาลำนึง บินบานใบปิวประกาศให้ผู้ถืออาวุธยอมจำนนต่อพวกมันและมันได้ทิมระเวิดไซตตลาดเมืองทาแคกเหตให้ประชาชนบาดเจ็บลมตายจำนวนหลายการเคลื่อนทัพบ,บุกตีเข้าเมืองทาแคกครั้งนี้พวกมันได้แวงออกเป็นสามทิศคือบุกตีเข้าทิศใต้ของเมืองทาแคกแต่หนองบัวนาเลา ตามเข็มน้ำของบุกตีเข้าทางทิศเหนือเมืองแาแค่ตามห้วยนางลีและทิศที่สามแม่นบุกทางทิศตะเวนออกเสียงไต้ในเวลานี้สเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์เป็นผู้บังคับบรรชาการทหารสูงสุดของกองทัพลาวอิสระเป็นผู้วันซาล้วมท่านสิงกระโปจนละมณีฮับผิดชอบทิศจังทาา และท่านเงียนแจ้งเป็นผู้หับผิดชอบบรรษาธิสําสำคัญกำลังของพวกเฮาเวลานี้มีประมาณ800คนเริ่มแต่เวลา7จ0ดมงเช้าของวันลังกาวกำลังของพวกเฮาอยู่แต่ละทิศได้เปิดกำลังภัยรับศูนย์ศัตรูเวลานี้กำลังของพวกเฮาและศัตรูได้สู้ดันกันอย่างลุเดือดเขียวขาดที่สุด จนฮอดเวลา14โมงย้อนกำลังของพวกเฮามีน้อยก่าศัตรูจรึงเหตุให้ศัตรูบุกทะลุเข้าตัวเมืองทาแคกได้ทางสามทิศพร้อมกันกำลังของพวกเฮาสู้จนลูกปื่นมดหอดเวลา16โมงกำลังส่วนใหญ่ไล่ถอยไปตามแคมน้ำหองทางทิศเหนือ และถิดใต้พร้อมกับประสาสนใส่เหือแพแและขอนไม้ลอยข้ามน้ำของไปฟังไทยเวลานี้ทับอากาศของศัตรูได้วินจากเซโนมาเป็นฝูงแล้วทิมระเบิดและยิงกอดใส่ประชาสนที่ลอยอยู่ตามน้ำของยางโหด้ายป่าเทือนที่สุดหิดให้ทหารและประษาสน์ตายจำนวนลวงหลายจนน้ำของเปลี่ยนสีจากสีเขียว กลายเป็นสีแดงด้วยเลือดประสาวนเมืองทาแค่เห่อจากลำหนึง่งที่กำลังนำทรงสเสด็จ,จดสุภาณุวงศ์ข้ามไปพังไทยก็ถึกศัตรูยิงอยู่กลางน้ำของมีนักหบสองคนได้เอาห้างคิงของตุเองบังลูกกระสุนให้สเสด็จจสุภาณุวงศ์แต่ลูกกระสุนก็นยังทะลุห้างคิงของนักหบทั้งสอง สอดใส่หัวนมเบืองซ้ายของสเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์ฮ็ดให้เพิ่นทึกบาดเจ็บสาหัสเหือจักกะจมลงนาหองเมื่อเห็นแนวนั้นมีนักหบอีกคนหนึ่งซือวาสหายทองลายได้กระโดดเข้ามาแทนและเอาห้างคิงของตนเองบางลูกกระสุนให้สเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์จนลอดพ้นภัยอันตรายและทึกนำทรงไปหวงหมอนครพนม ในตอนค่าของวันดังกล่าวอยู่ตัวเมืองท่าแคกเมนมีความมิดเยยบระษาสนดีอยู่เฮนศารทหารพลังออกปนสะดมเอาทรัพย์สินของประษาสนเข่นค่าเล็กน้อยผุดเท่าและกระทำสำราผู้หญิงอย่างหูหายป่าเทือนเศ้ามือต่อมาวันที่สะสงมีนาหนึ่ กองทัพพลังได้บังคับเอาประสาสนลาวสาวเมืองทาแคกและสาวเวียดนามทั้งยิงและซายเป็นห้อยๆคน้นมายืนเรียนแถวยูแคมนำของแล้วยิงปืนกอดใส่จับเอาเล็กน้อยหยัดใส่กระเป๋าแล้วโย่นลงน้ำของน้ำสั่งยางโหดหห้สามานย้อนความโหดหห้ปาเทือนของบรรพบุรุษทาแคพวกพลังได้เขียนคาคนลาวสาวเวียดนาม หลายกว่าสามพันคนยางสนใจของพวกเขาดังนั้นบันฮบทาแคกจริงกายเป็นบนแห่งความเขตแค้นของประชาชนลาวชาวเมืองแาแคกแข่งขมวนจนเท่าทุกวันนี้ที่ผ่านไปนั้นก,ก็เมนการสรุปโดยย่อของบันฮบจังทาป้องกันตัวเมืองแาแคกถ้าหากว่าท่านใดมีความสนใจ อยากจะมาค้นคว้าหรืออ่านเพิ่มเติมพอสามารถเข้ามาค้นคว้าได้ที่หอสมุดกองทัพเึ่งตั้งอยูบาลปลนเข็งเมืองใทรเศถิหาถนนไกสอนธมิหารติดกับหอพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองทัพท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดลิปต่อไปขอขอบใจ